ไฮ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่เขาใหญ่มาเที่ยวพูลวิลล่าก็คือชวนเพื่อนๆญาติๆนะมาพูลวิลล่ากัน ซึ่งแบบบรรยากาศเขาอะเหมือนเชียงใหม่เลย คือเหมือนภาคเหนือเลยไม่แบบ ไม่ได้มาเขาใหญ่นานหรือเปล่าก็เลยไม่รู้ว่าแบบมีที่อย่างนี้ด้วย บริเวณโดยรอบของเขาอะก็คือแบบมีเป็ด มีไก่ มีห่าน แล้วก็แปลงปลูกผักแบบเป็นฟาร์มสเตย์ได้เลย และนี่ก็คือบ้านพักของเราคืนนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านฝรั่งเขาใหญ่นะคะ หลังนี้เป็นพูลวิลล่านะ สนับสนุนการเดินทางโดยกังนัมคลินิก หลังใหญ่มาก นอนได้ สิบสอง คนกันเลย เป็นบ้านไม้สองชั้น ซึ่งแบบบรรยากาศดีมากเลยอะ ข้างล่างก็เปิดโล่ง แล้วก็เป็นลานกิจกรรม <laughs> มีเก้าอี้โต๊ะนะคะ ที่นี่เป็นสี่ห้องนอนนะ มีข้างบนสามห้องนอน เรายังไม่ได้ขึ้นไปนะ แต่ว่าเพื่อนที่มาถึงก่อนบอกว่าจะมีข้างล่างอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ นี่ น่ารักมากๆ นี่ก็เป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ กว้างมาก เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกัน โอ้ยสระใหญ่นะ ไม่ได้แบบว่าเป็นสระเล็กกิ๊กก๊อกอะไรดูดิ เห็นภูเขาอย่างชิล มีสระเด็กด้วยนะ ก็คือถ้าแบบเพื่อนๆพาหลานๆพาอะไรมาก็คือเล่นได้เลยนี่ น่ารักมาก มีเปลนอนชิล มีเตาบาร์บีคิวด้วย แล้วก็ที่ได้มาเนี่ย ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับ สิบสอง คนนะ แล้วก็จะมีอาหารเช้ากับหมูกระทะตอนเย็นให้ด้วยนะคะ เป็นราคาโปรของเดือนกันยายน ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ต้องดูราคาของเดือนต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นบน อ้อ แล้วชั้นล่างนะ เขาก็คือแบบมีกิจกรรมเยอะมากให้เล่น นี่ เป็นพวกแบบบอร์ดเกมนั่นนี่นู่นยิงธนูนะคะ มีธนู มีโต๊ะสนุกด้วย เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะสนุกสิ โต๊ะบอลใช่ไหม นี่ เล่นกัน มีจักรยาน แล้วก็มีที่แบบ boxing มีกระดานยิงเป้าด้วยนะคะ แล้วก็มีครัว ครัวก็คือพร้อมเลย ทำประกอบอาหารได้ มีเตาแก๊สนะคะ มีดต่างๆใดๆ นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ตกแต่งน่ารักนะ ฟีลแบบภาคเหนือเลยเนาะ นี่ สมาชิกทริป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ เป็นบ้านไม้แบบบ้านตากอากาศอะไรอย่างนี้นะ โอ้ นี่ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ มีชานระเบียง อย่างชิลเลย ให้อารมณ์แบบบ้านเรือนไทยสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ แต่น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย เราชอบตรงนี้จัง นี่ ไปดูข้างในกัน เข้าทางไหนเนี่ย เฮ้ยน่ารักอะ มีห้องใต้หลังคาด้วยเหรอ
เป็นห้องเก็บของอ่ะพี่
อ๋อ นี่ น้องอมยิ้มนะคะ แล้วก็น้องบอสอาร์เซนอล นี่ โซนที่นั่ง เฮ้ย โคตรน่ารักเลยอะ โต๊ะน่ารักมาก เรามาดูห้องนอนที่สองแล้วกัน โอ้ อันนี้แบบ นี่
มีห้องน้ำในตัว
สำหรับแบบมากับครอบครัวนะ เขามีเตียงสองชั้นนะคะ แล้วก็น่าจะนอนได้สี่คนนะ เพราะว่ามีเบาะข้างล่างเลื่อนออกมาได้ คิดว่านะ แบบนี้ เอ้ย แต่เราไม่มีแรงเลื่อน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย นี่ อันนี้ห้องน้ำ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตกแต่งน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมาก ดูดิข้างบน มีกระเป๋า มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันนี้นอนได้กี่คนอ่ะ เพราะว่าแบบมีบันไดแล้วก็ขึ้นไป มีบันไดขึ้นไปอีกด้วย ขึ้นไปดูยัง
ขึ้นไปดูนะพี่
เป็นอะไร
อันไหนครับ
เนี่ยบันไดขึ้นไปอีก
อ๋อนี่ไม่ได้ดูอ่ะ
ขึ้นไปดูแล้ว พี่อยากรู้
ไอ้บอส เฮ้ยมานี่ดิมันมีขึ้นไปอีกว่ะ
น้องบอสมีขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
เออมีขึ้นไปอีก
จริงเนี่ย
ลี้ลับมากค่ะ
ไป
ลับ ลึกลับมากไป
คุณผู้ชมครับ
โอ้โห
พี่แจ็ค
ผมนึกว่ามีแค่สาม
พี่แจ็คครับพี่แจ็คครับ
โอ้มันมันลึกลับจริงๆนะเนี่ย
เป็นเตียงอีกชั้นเหรอว่าเป็นแบบที่เก็บของเฉยๆครับ
ผมว่าน่าจะเป็นที่เก็บของวะ
ไม่ครับ เป็นห้อง โอ้มีสองเตียงครับ
อ๋อข้างบนอีกเหรอ
ใช่เหรอ
แล้วก็มีแอร์ด้วยข้างบน
น้อง พี่ฝากหน่อยครับ
ได้ครับ
ฝากฉายให้ดูหน่อยครับ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ มันจะเป็นอีกสองเตียง
เจ๊ไปหน่อย น้องน้องน้อง
มีห่านด้วย
ห้องนู้นห้องใหญ่พี่
ห้องนอนกี่คนอะเดซี่ไม่นอนกับเต้อะ
พี่ที่นอนกับ
เดซี่จะไม่นอนกับคนอื่นนอกจากมาม่าเมอร์ฟี่ก็ไม่นอน
โอเค
พี่ก็นอนกับน้องเอส
ห้องนี้มันนอนได้สามผมกะจะนอนกัน
เพราะว่ามันมีอีกสองชั้น
เนาะ นอนได้ห้านี่
เป็นห้า
งั้นเราก็ต้องไปห้องโน้น
เดี๋ยวไปดูก่อน
เออได้พี่
อ๋อโคตรเท่ นี่ทีวีอะไรครบหมดเลยนะ อุ๊ย เราชอบจัง นี่อะ เป็นห้องที่สามแล้วกันเนาะ เพราะว่าข้างล่างห้องแรก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ ใหญ่มาก ของตกแต่งน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะ แล้วก็แบบวิวเป็นต้นไม้เขียวๆ น่ารักมาก ชอบจัง ดีมากเลยอ่ะ มันแบบมีความรู้สึกไม่เหมือนเขาใหญ่เท่าไหร่ โอ้ อันนี้ห้องนอนใหญ่ ใหญ่มาก เป็นเตียง king size แล้วก็มี สามจุดห้า ฟุตอีกหนึ่งเตียงแล้วก็มีข้างบนด้วย
ทั้งหมดเลยพี่
นู่น เป็นบันไดเดินกระดกกระเดกกระดกกระเดกขึ้นไป อุ้ยมุมนี้ถ้าถ่ายภาพนิ่งต้องน่ารักแน่เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเนาะยิงไปนี่ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนค่ะ คือทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะ แล้วแบบตกแต่งน่ารัก เป็น feel แบบบ้านไม้ นี่อันนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคานะคะ น่ารักจัง ชอบ ห้องนี้มีระเบียงออกไปข้างนอกด้วย นี่ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำ เท่มาก ชอบจัง ชอบจัง พวกเธอดีจัง คือมันเป็นแบบ เป็นพูลวิลล่าที่ไม่เคยเห็นอะ ส่วนใหญ่พูลวิลล่าจะเป็นแบบ feel แบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นแบบไทยๆ
ไป
ให้ความรู้สึกแบบ
เดี๋ยวไป
ย้อนยุคกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ใช่ เออดี
เนาะว่าปกติเราไปพูลวิลล่าจะมีแบบขาวๆ modern minimal แต่อันนี้ก็แบบเป็นไม้น่ารักมาก
ใช่ ใช่
แล้วเขาตกแต่งดีอะเราเรียกไม่ถูกว่าตกแต่งอะไร มันจะแบบ
ไทยประยุกต์
เป็นไทยประยุกต์เป็นแบบ
modern
มีความ
มันไม่ modern
modern มันก็ไม่เดิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ มี
เซน
จะมีเซนก็ไม่ใช่
ไม่น่าใช่มิสเซนอันนี้น่าจะออกแนว
แต่ว่า
หมายถึงแบบของ
ไทยประยุกต์เลย
แต่ว่าเขาปักเองหมดเลยนะครับ
ตกแต่ง
เออใช่งานฝีมือเยอะมาก
พวกเนี้ยเป็นปักมือเลยครับ
หรอ เป็นงานฝีมือ
ชอบมากสวยมาก
หมอนด้วย
ปักมือหมดเลย
ดูดิ
ปักมือแบบ handmade หมดเลย
น่ารักมาก
ใช่
คือใครชอบบ้านแบบ มันมีความเป็นไทยผสมฝรั่ง
detail
เออก็เขาชื่อบ้านฝรั่งเขาใหญ่
อืมอืม ใช่
เออ ใช่ เข้าใจแหละ มันคือความ
detail ดีมาก
มีความไทยแล้วก็ผสมฝรั่งอะ
อืมสวย
ชอบ มันเป็น เป็นพูลวิลล่าที่แตกต่างมาก เดี๋ยวเรา
ได้
ไปทำกิจกรรมอื่นๆกัน นอกจากพูลวิลล่าหลังใหญ่นะคะ เขายังมีบ้านหลังเล็กด้วยสำหรับแบบเพื่อนๆที่มาสองคน อันนี้ชื่อบ้านไก่แจ้นะ เป็นบ้านไม้ แล้วก็มีกระจกอยู่ข้างหน้านะคะ มีบริเวณส่วนตัวเลยแหละ ดูดิ น่ารักอะ นี่ วันนี้ไม่ได้มีคนเข้าพักเลยพามาดูหน้าบ้านได้นะคะ แล้วก็มีห่านมีไก่ มีเป็ดด้วย มีโซนแบบเพาะชำอะไรอย่างงี้ มาดูซิหลานๆเราทำอะไรอยู่ เมอร์ฟี่สวัสดีค่ะ ไหนทำไงคะ
จับไว้ลูกจับไว้โชว์อีโบหน่อย
จับไว้ ดูให้กำลังใจน้องเชียร์น้องแล้ว เชียร์น้อง สู้สู้เมอร์ฟี่สู้สู้น้องสู้สู้
จับไว้แน่นๆนะ อย่าปล่อยมือเด็ดขาดนะรู้ไหม
โอเคนะ
โอเคไหม
จับแน่นๆนะคะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เจ๊เจ๊ขึ้นมาเร็ว
อยากเล่นเหรอ พี่พักแป๊บหนึ่งได้ไหม ได้แป๊บหนึ่งนะ
เจ๊เจ๊มาปีนตรงนี้มา
อ่ะเกี่ยวไปเลย
แล้วหนูจับแน่นๆนะ เจ๊เข้าไปด้วยนะ โอเคไปเลย
หนึ่ง
วู้ นี่นะ เอาแบบทำมือแบบ นี่ก็ได้เวลาเล่นน้ำกันนะคะ คนอื่นก็เล่นน้ำถ่ายรูปอะไรกันไปแต่ว่าเราลงน้ำไม่ได้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องห้ามลงน้ำคนอื่นได้เล่นน้ำ
ยกมือขึ้นมา ยกมือไหนใช่แบบอย่างนี้เหรอ
นี่สายคอนเทนต์ เ
เออเออ
กิดอะไรวะ
เกิดอะไรแม่เออ
ไม่ได้เลเซอร์ดิ โอ้
นี่จะบอกว่าไปที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะกังนัมคลินิกอะเขามาเปิดสาขาที่นี่แหละ
จริงเหรอเจ๊เคยทำปะเนี่ย เจ๊ทำอยู่แล้วเจ๊ก็ทำที่กังนัมคลินิกนี่แหละ
ต้องไปแล้วใช่ไหม
ต้องไป
เขินอะยังไม่ได้ทำเลย
ถ้าคิดถึงเลเซอร์ขนนะคะ คิดถึงกังนัมคลินิก มีสาขาทั่วประเทศเลย ขอนแก่นก็มีที่เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
ไม่เขินแล้วจ้ะ ต้องไปทำแล้ว
โอเค กอดอกไว้นะ ชูสองนิ้ว และนี่คือชุดหมูกระทะที่เขาเตรียมไว้ให้ เขาก็จะให้สองชุดดูแบบน่ารักมาก ทุกอย่างคือน่ารักหมดเลย ดูดิ โคตรดี เดซี่เมอร์ฟี่กินข้าวค่ะ
กินข้าวครับ
ที่นี่เขาก็จะแบบมีเตา มีทุกอย่างให้พร้อม จะซื้อวัตถุดิบมาก็ได้ มาทำเพิ่มก็ได้
เชื่อสิ
บรรยากาศดีมาก
ใช่ยางนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
ใช่ผม
เป็นพูลวิลล่าที่แบบ
เฮ้ยมันต้องเปิดช่องเอง
ไม่มีความแบบเป็นบ้านไม้ไทยผสมฝรั่ง แต่พอกินหมูกระทะแล้วมันแบบ feel ดีนะ
ดีดีครับ
แต่หนูชอบที่แบบเป็นบ้านไม้แต่ว่าไม่แบบน่ากลัวแบบปกติแล้วบ้านไม้มันแบบ
นี่
พี่ว่าเขาออกแบบดี
ผมว่าเขาวางไฟดี
อืม
อืม
ไฟแบบเต็มบ้านแล้วมันเป็นไฟไม่ได้ไฟแบบดวงทั่วไปอะมันคือไฟน่ารักอะ
ใช่ มันโรแมนติกนะมองออกมาตอนที่เดินเข้ามาใช่
ยิ่งถ้ามองเข้ามาเนี่ยไปยืนตรงสระน้ำแล้วมองเข้ามาน่ารักมากเลย
แล้วชอบที่แบบมีไฟเต็มบ้านไฟปิงปองอะไรอย่างงี้โคตรดีเลย
เดี๋ยวจะมาชนแก้วนะ
ชนแก้ว
ชนแก้วทำไงชนแก้วทำไง
ชนแก้วยังไง ชนด้วยได้ไหม
ชนแก้ว
ห้องนอนข้างล่าง
แก้วสวยไหมคะ
แก้วสวยไหม
สวยไหม สีอันนี้สีอะไร
เว้
เฮ้
ใช้แก้วนี้อร่อยขึ้น
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เป็นแก้วของ Happy House นะคะ คิดถึงปาร์ตี้ คิดถึง Happy House Party อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาที่บ้านฝรั่งเขาใหญ่นะคะ เขาก็จะมีกับข้าวมาให้เราเป็นข้าวต้มแล้วก็ครัวซองนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะที่เขาแบบต้มมาแล้ว แล้วก็จะแบบแยกกับน้ำซุปมาให้อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีครัวซองเยอะแยะเลย นี่ดู มีขนมปัง เบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีแจมมาให้ด้วย น่ากินมากๆ ก็ถือว่าถ้ามาในตอนนี้จะได้ราคาที่แบบคุ้มค่ามาก เพราะว่าตกคนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองกับบ้านที่แบบหลังใหญ่มาก แล้วก็มีแบบพื้นที่กว้างๆ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมาให้ด้วย นี่ที่บ้านฝรั่งเขาใหญ่นะคะ นอกจากจะมีพูลวิลล่าหลังใหญ่แล้วสำหรับครอบครัวเพื่อนๆมาสังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะ ก็ยังจะมีบ้านหลังเล็กๆสำหรับเพื่อนหรือว่าคู่รักนะคะ แล้วก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ มีปลูกต้นไม้แล้วก็มีกิจกรรมมีฐานให้เด็กๆเล่นด้วยทริปนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Happy House ค่ะ คิดถึงปาร์ตี้คิดถึง Happy House Party นะคะ คิดถึงการเลเซอร์ขน คิดถึงกังนัมคลินิกค่ะนี่กิจกรรมสำหรับเด็กๆ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเมอร์ฟี่บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายยังคะ ใจเจียน บ๊ายบาย วู้